ติดตั้งหลังคา 25 ตารางเมตร ด้วยงบ 136,000 บาท จะได้อะไรบ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการแกรนด์พลีโน่พหลโยธินรังสิตวันนี้จะพาไปชมผลงานการต่อเติมหลังคาของช่างปอง PaParoof กันนะคะ หลังนี้นะคะก็จะเป็นการต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน โดยจะแบ่ง layer ระหว่างหลังคาหน้าบ้านและหลังคาโรงจอดรถ ซึ่งก็จะออกมาเป็นรูปทรงตัว L แบบนี้เลย โดยแผ่นหลังคานะคะ ก็จะใช้เป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท PU โฟมและตีฝ้าด้วยฝ้าเมทัลชีทลายไม้สีอ่อน ซึ่งหลังนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นไฟริบบิ้นแสงสีส้ม ก็จะติดตั้งบริเวณหน้าบ้านจำนวน 1 เส้นนะคะ แล้วก็โรงจอดรถจำนวน 3 เส้น บอกเลยว่าไฟริบบิ้นนี้นะคะ จะให้ความอบอุ่นมองแล้วสบายตานะคะ อีกทั้งยังมีความเรียบหรูทันสมัยอีกด้วยนะ กลับมาในส่วนของหลังคาหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะติดตั้งเท้าแขนระแนงจำนวน 1 จุด และในส่วนของโรงจอดรถนะคะ ก็จะติดตั้งเสาตกแต่งแบบระแนงรัดเสาจำนวน 2 ต้น ตัวโครงเหล็กทั้งหมดนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกใช้เป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้ากับตัวบ้านเดิมของลูกค้า ในส่วนของรางน้ำนะคะ ก็จะใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสแบบพับซ่อนในโครงนะคะ ก็จะออกมาเรียบสวยแบบนี้เลย และท่อน้ำทิ้งนะคะ ก็จะใช้เป็นท่อน้ำทิ้ง PVC นะคะ ก็จะทาสีเดียวกับตัวโครงเหล็กแบบนี้เลย ต่อมาจุดสำคัญเลยนะคะ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการลงเข็มไมโครไพล์ซึ่งหลังนี้นะคะ ก็จะตอกจำนวน 2 หลุม และบอกเลยว่าช่างปองนะคะ ตอกลึกถึงชั้นดินดานทุกหลังเลยนะ ซึ่งข้อดีของการตอกเข็มไมโครไพล์นะคะ จะทำให้บ้านไม่ทรุดตัวและสามารถใช้งานได้ในระยะยาวเลยนะคะ และนี่ก็เป็นภาพรวมผลงานการติดตั้งหลังคาของช่างปอง PaParoof นะคะ และบอกเลยนะคะว่านอกจากลูกค้าจะได้หลังคาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้ายังได้ส่วนลดแล้วก็ของแถมอีกด้วย รวมถึงช่างปองเขารับประกันงานนานถึง 3 ปีเลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าที่ทำหลังคากับช่างปองนะคะ หมดกังวลหายห่วงได้เลย และหากใครสนใจงานติดตั้งหลังคาสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนึกถึงช่างปอง PaParoof นะคะ